สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องPikPuRIV2 วันนี้ช่วงไม่มีคลิปจะลงแล้วสิ เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเรานี่ Discord เราเองชื่อ YouTube PikPuRIV2 ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เราเลย นี่นะ
ไม่เล่นอ่ะ
ถามว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างก็นี่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนต่างๆ กัน
เอาพี่หนูเล่นแทนนะเล่นกับ
สำหรับเล่น ก็เกี่ยวกับช่องเราอะการอย่างเช่นก็มีช่อง Twitch ช่อง Nimo ช่อง YouTube แล้วก็จะมี LINE ด้วย LINE กลุ่มเราของ LINE นะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ แล้วก็ คือถ้าใครต้องการเข้าก็เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะช่องเรา YouTube แล้วก็เซิร์ฟส่วนตัวเรารัติการแมนชั่นนี่ สำหรับใครเหนื่อยกับการงานเรียนหนังสือนู่นนี่นั่นมาเข้ามาได้นะ เซิร์ฟนี้ก็อย่างที่บอกเลยเซิร์ฟรัติการแมนชั่น มีระบบเปิดห้องอัตโนมัติอะไรได้ ทุกอย่างพร้อมเนาะ แต่ปกติมันสั่งบอร์ดเปิดได้นะทุกคนเซิร์ฟอะแต่เหมือนบอร์ดมันต้องรอยืนยันอยู่อะตอนนี้บอร์ดมันใช้งานไม่ได้ ถ้าใครต้องการให้เราเปิดห้องส่วนตัวก็แท็กเราได้เนาะนี่ แล้วนี่อันนี้ชื่อ อันนี้เจ้าของเรา อันนี้น้องเราเองจะเป็นเจ้าของห้องเป็นผู้ช่วยเราก็ได้แต่เราตั้งให้เขาเป็นเจ้าของไง แล้วก็อีกคนนึงก็คือ ไหนวะ นี่ PikPuRI ก็ตัวเราเองแหละ แต่เป็นอีก ID หนึ่งเรามี2 ID ทุกคน โอเค แล้วก็มีถ้าใครต้องการช่วยสนับสนุนหรือ donate หรือ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นค่าต่างๆก็นี่ ชื่อเรา แล้วก็เบอร์ wallet ของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้คือชื่อของเราเผื่อใครต้องการเนาะ นี่จะเป็นเบอร์เรา โอเค เผื่อใครต้องการช่วยเหลือเราเนาะไม่ว่าจะเป็นค่าขนม ค่ามาม่า ค่าไข่อะไรเซเว่น อะไรก็แล้วแต่ก็ตาม ค่านมค่าเน็ตก็ตามเหอะ10 บาท 20 บาท เราหมด แล้วก็ถ้า ใครช่วยเราหรือ5 บาท 10 บาท เราก็จะไปอยู่ในเซิร์ฟนี้นี่ เพราะว่าเซิร์ฟนั้นเราไม่ค่อยได้เข้าไง ก็จะอยู่ในไหนวะ หาก่อน ทำเองบางทีทำเองก็ลืมเองนะ นี่เนมสาว อันนี้ หน่อย10 บาท อันนี้น้องเนนิโมเราที่เรารู้จักกันมาเนาะ น้องก็ให้มา10 บาท อันนี้นางโอนเข้ามาที่ธนาคารเราไงเราก็ลืมบอก นางแอบโอนให้นางเพิ่งมาบอกตอนที่นางโอนให้เราแล้ว แล้วก็น้องในนีโม่เหมือนกัน นี่น้องคนนี้ ได้ยศ support ไปแล้ว ถามยศ support ทำอะไรบ้างก็จะเปิดห้องได้ เปิดห้องส่วนตัวเล่นส่วนตัวกันด้วยกันได้ แล้วจะมีให้บอร์ดฟรี1บอร์ด แล้วจะมียศ เอ้ยมีอันนี้มันมีบอร์ดคาสิโน2บอร์ดนั่นคือจะบอร์ดเดอะสตาร์กับบอร์ดอะไรนะยูบอร์ดยูอะไรสักอย่างอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ให้คนละ ล้านเนาะ สอนบอร์ดเลยนะ คนละล้าน ก็คนละ2ล้านได้2ล้านใช่ไหมล่ะ ถ้าใครจะเอานะต้องมาบอกเราก่อน เพราะว่าบางเราไม่รู้ว่าบางทีเราไม่รู้ไงวันเพราะเราไม่ได้ทำแจ้งเตือนเอาไว้เวลา donate ไง เออ ใช่ช่อง YouTube เราตอนนี้ก็มี Nimo แล้ว นี่ Nimo TV เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปชั่นเราเด้อ แล้วก็ไลน์กลุ่มก็มีเผื่อใครต้องการเข้า แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไลน์กลุ่มนะมันชื่อตการเมนชั่นอยู่ เดี๋ยวเราให้ยศนีโม่เราสูงๆก่อนไปตั้งแฟนคลับได้เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกอัน ตอนนี้มันยังเพิ่งได้แค่10ไง ตอนนี้ที่บ้านเน็ตมันมีปัญหาอยู่ยัง ทำอะไรมากไม่ได้ก็ได้แค่นั้นแหละ โอเค เราฝากเซิร์ฟของเราซะทุกคน ไปแล้ว อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ